ตามกันเหมือนเดิมครับพี่น้อง เหมือนเดิมแบบไหนล่ะ <laughs> ตามรถคนหาปลาไงฮะรถคนหาปลาที่มีแพสัญลักษณ์อยู่ด้านหลังของเขาครับพี่น้อง บริเวณที่ผมถ่ายทำนั่นคือหลังอนามัย อำเภอเนินสง่า ตะเนินประมาณนี้แหละครับพี่น้อง จังหวัดชัยภูมิรถเซนปอน ตาม รถเซนปอนครับพี่น้องวันนี้ จังหวะพอดีเลยเขาบีบแต่ใส่แป้นแป้น <laughs> อุ้ย ลงแหจับปลานะครับที่นี่ครับพี่น้องครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศ ช่วงที่เซียนแห กำลังอะไรมั่งเนี่ย <laughs> บ่อหารบ่อหารครับพี่น้องบ่อหาร บอยไม้บอยไม้หนึ่งหนึ่งสามเก้าชัยภูมินั่นคือรถเซนปอน โอ้ เชี่ย จอดอีด สวัสดีครับเซนพัฒน์จตุรัสครับผมสวัสดีครับทุกเซียนครับ บ่อหารล่ะครับ หารขนาดไหน เดี๋ยวขออนุญาตทักทายรถเซนปอนหน่อยครับ ไม่ต้องถามใครเลยเมื่อกี้จะชักดาบถามช่างอากหน่อยสวัสดีครับเซนปอนครับผมขอบคุณมากครับที่บีบแต่ให้ตาม <laughs> อุ้ยดาวรถเก๋งคันนี้ครับน้องครับผมรถเก๋งคันนี้มาจากหัวทะเลครับผมมีแพอยู่ในรถหรือเปล่า สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับมีแพอยู่หลังรถไหมครับสวัสดีครับทีมทัพลังนะครับเนี่ยรถอีแตนเนี่ย ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ ไม่ใช่ทีมกับฝรั่ง เจอกันทุกบ่อเลยเราน่ะ
ครับผมครับ <laughs> เนี่ยเขาดูแพอยู่หลังรถหน่อยได้ไหม แพแพอยู่ในรถอ่ะ
นี่ครับ
นี่นี่นี่เนี่ยรถเก๋งรถเก๋งรถเก๋ง
ไม่ได้ล็อก
รถเก๋งรถเก๋งเนี่ยผมชอบถ่ายคันนี้แหละเขาชอบดูกัน <laughs> อุ้ยอะไรขนาดนั้นพี่น้องครับผมโอ้หัวทะเลมาจากมาจากหัวทะเลมาบริเวณนี้ประมาณกิโลพี่
แล้ววันนี้จะได้มาไหม
ว่ามันก็มากอยู่แล้ว
ประมาณสักร้อยโลได้ไหม
ไม่ถึงไม่ถึงหัวทะเลใช่ไหม
ไม่ถึงนะฮะ ครับผม
ผมผมผมมาจากแบบนี้
บำเหน็จเนี่ย
ครับมาสี่ห้าสี่สิบกว่าโล
เอาหัวทะเลนี่โคราชมีนี่
เออกับโคราชเลย
หัวทะเลอันนี้ทางนี้หัวทะเลโคราชอันนี้หัวทะเลบำเหน็จ
โอ้หัวทะเลโคราชใช่ไหม
อ๋อครับผมคนละเรื่องเดียวกัน
เป็นร้อยโลอยู่แล้วเป็นร้อยนู่นแล้วถ้าหัวทะเลโคราชก็เป็นร้อยแล้ว
ร้อยโลวันนี้เราจะเอาเราจะ วันนี้เราจะเอาปลากับเป็นร้อยโลนะให้เท่ากิโลที่เราเดินทางมา
ใช่
<laughs> สวัสดีครับเจ๊อะไรครับผมขอทราบเสนอหน้าทักทายทุกเซียนครับพี่น้อง วันนี้มันหมานเลยเด้อ อะไรขาดแพหนึ่ง
ครบแล้ว
ใครเป็นคนจัดครับนี่ขออนุญาตสอบถามครับ
แล้วทีมงานช่างอากมาแล้ว
โอ้สวัสดีครับผมโอ้ มือเก่าหรือมือใหม่ครับผมสมัครเล่นหรืออาชีพ มือสมัครเล่นเนี่ย
ครับ
เล่นขนาดไหนครับผม
พอได้พอได้
ขออนุญาตสอบถามผู้จัดนะครับ ผู้จัดชื่ออะไรครับ
ชื่อพ่อน้องยกครับ
พ่อน้องยกโอ้ได้ยินแต่ชื่อแต่เสียงนะพ่อน้องยกครับผม พ่อน้องยกเป็นผู้หญิงผู้ชายครับน้องยกเนี่ย
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงเนี่ยเป็นปลาอะไรครับพ่อน้องยก
อันไหนนะครับ
เป็นปลาอะไร
มันเป็นปลา เป็นปลารวมครับ
ปลารวมรวมอะไรฮะ
เป็นพวกปลาบึก ปลาบึก ปลายี่สก นวลจันทร์ ปลานิล ปลาตะเพียน ปลากระโห้ ปลาตองก๋าย
โอ้มีทุกอย่างเลยเนี่ยแต่คนดูก็ชอบดูปลาบึกนะ
ใช่ครับ นั่นแหละครับ
ปลาบึกประมาณกิโลบอกไซส์ได้ไหมครับ
ปลาบึกรุ่นใหม่นี่ไซส์ประมาณเจ็ดโลครับเจ็ดโลแปดโล
เอานั่นเป็นรุ่นใหม่ล่ะ
ครับ แล้วว่ามีรุ่นเก่าเหลืออยู่ประมาณตัวหนึ่งหรือสองตัว สิบโลกว่าๆแปะยี่สิบนะครับ
โอ้แปะยี่สิบเลยอืมภาษาโคราชแปะยี่สิบครับพี่น้องครับผมเอาขอให้พ่อน้องยกจงประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ
วันนี้ลืมสอบถามไป เป็นราคาเท่าไหร่ครับ
คนละห้าร้อยห้าสิบบาทครับ
ห้าร้อยห้าสิบบาทนี่
ครับ
อืมโปรโมชั่นนี่ไม่ห้าร้อยห้าสิบเก้าเลยนี่ กี่กี่เซียนครับกี่เซียนครับ
สิบแปดครับ
สิบแปดเซียนโอ้ คนในพื้นที่บอกพิกัดบริเวณตรงนี้หน่อยได้ไหมครับบริเวณนี้
ไอ้ อยู่ไอ้บ้านตาเนินครับ
บ้าน ครับ
บ้าน
ตำบล
ตำบลตาเนิน อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิครับ
โอเคขอบคุณครับพ่อน้องยกครับผม ไปยกอะไรเด้อดูบ่อเนี่ยเนี่ย
บ่ลูก
ฮะ
บ่หลัง
ผมไม่ใช่ลูกนี่เนี่ยโอ้ครับผมครับผมมาหลังจากที่เรานะครับเสนอหน้าคุยกับ
ไม่ใช่
ผู้จัดเรียบร้อยนะครับเราก็จะพาไปดูปลาก่อนจะพาดูปลาจะทักเซียนนะครับผมเวลาเขามีปลาจะได้ให้ผมกลับบ้านได้สวัสดีครับเซียนจิตครับเซียนจิตบ่อทองครับเซียนจิต เซียนจิตกล้องกำลังโฟกัสท่านอยู่จิตเด้อจิตเด้อสวัสดีครับเซียนจิตครับผม ทักทายเซียนก่อนครับทักทายเซียนก่อน ขอไปคารวะ บรรดาเซียนนะครับเดี๋ยวเขาไม่ให้ถ่ายเวลาจะโชว์ปลาเนี่ยเอาสวัสดีครับช่างรวย โอ้แบงค์มงแค่ครับผมแบงค์มงแค่สวัสดีครับเอาน้องกันน้องกัน วันนั้นผมพากเป็นชื่ออันเนาะน้องกันนะฮะน้องกันนะ แล้วแล้วทำไมมีการหนวดกันเขาออกเบื้อง
นี่แหละเขาว่าคนป่าเขาว่าหมาน ถ้าขันว่ากันเขาออกมาในหมาน
เมื่อวานเสือดำก็ไปหากินทางนู่นนะ
ผมบอกว่า
ได้อย่างไรนะเสือดำนะวันเนี่ย
ผมพระโรดเลย
เออหลวงพ่อโรจน์อ่ะ
ส่วนทำไมไอ้นั่นไอ้เปรม
บีม
เอ้ยเปรมนั่นแหละชื่อเล่นชื่อดำไม่เห็นเนี่ย ผมเรียกเสือดำนั่นแหละนั่นแหละเปรมนั่นแหละ
วันเฉลิมไอ้ตัวดะ
ได้มากกว่าห้าสิบโลนะเมื่อวานเนี่ย วันนี้ก็โอ้โหเป็นปลารวมนะขอให้บรรดาเซียนทั้งหลายขอให้มันมานะครับผมเวลาบอยโชว์ปลาใหญ่โชว์เลยเด้อ
ผมก็นั่งฟังกับเกณฑ์เลย
โอ้
เขา
ไหนไหน
เนี่ยคนหวานอยู่นู่น
นั่งฝั่งก็ไหน
เราจะไปหาปลานิล
นั่งบอกนั่งบนฝั่ง
อ้าวอ้าวโอ้มีไก่ชนด้วย
กองเชียร์กองเชียร์
นี่คนหวานเนี่ยคนหวานอยู่นี่
ไก่ชนออกสื่อไม่ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปเนี่ยครับผม กำลังอยู่ในบริเวณ พื้นที่ความรับผิดชอบของพ่อน้องหยกอยู่
ช่องชื่อว่าอะไร
ช่องนองแลนเดอร์ครับผมภาษาไทยสามคำนะฮะครับผมเป็นนักวิ่งครับผมวันนี้ก็จะวิ่งถ่ายถ่ายขนาดไหนเนาะ วิ่งตามรถไฟเนี่ย <laughs> วันนี้ข่าวมาแล้ว สวัสดีครับขออนุญาตผ่านบริเวณนี้นะครับผม มามาดูบ่อครับพามาดูเอาสวัสดีพี่สวัสดี <laughs> ดูรถพี่แล้วมีแพครึ่งถึงอยู่ในรถครับเมื่อกี้เนี่ย ไปกันอีกครับพี่น้องครับโอ้ยบริเวณนี้ก็มี เส้นแหด้วยครับเราขออนุญาตซุ่มโจมตีเส้นแหขออนุญาตทักทายเส้นแหครับสวัสดีครับคิงคอปราครับผมชวนน้ำตื้นครับผม เซนพลครับเซนพลครับทุนหัวจ๋าสวัสดีครับทุกท่านครับผมครับสวัสดีครับเมียเซนพลครับผมเสื้อน้ำหนวดคือเข้มแท้พี่พี่พี่ลองเอามือสองมือเนี่ยลูบหนวดให้ดูดิหนวดมือ เออเสือนขึ้นเนาะแกเนี่ยเนาะเออ
มาบ่อนี้ต้องรูปหนวดนี่ไหม
นี่นั่นเห็นไหม
บ่บ่อมันใหญ่เกินจะหวานกันไม่ได้เนี่ย
ฮะ พูดไปเล่นไปนะ
ใหญ่พูด
กี่คนนะเอาใหม่ดิ
สิบแปดคนสิบแปดบวก
โอ้สิบแปดคนจะหวานยังไงวะเนี่ย แค่ฝั่งนี่ไปหานู่นก็แหก็จบแล้ววะเนี่ย
สามคนก็ยังถึงกันเลยเนี่ย
ได้แค่สามแถว
โอ้สิบแปดคนเขาจะเขาจะวางฉลากยังไง วางตารางไง ท่านผู้ชมครับตัวนี้กล้องกำลังโฟกัสไปที่บริเวณบ่อนะครับ เห็นว่ามีปลารุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นน้อยครับหลายชนิดเหลือเกินปลารวมครับผมมารวมให้ดูดิ ขนาดไหนครับพี่น้องครับผม ดูปลาบ้อนนะครับขอทำความสมาธิ นิดนึงให้ดูปลาขึ้นครับผม มีไหมเดือดพับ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 เลยมีไหม มีมีเลยเนี่ย มีเดือดไหมครับเนี่ย ถึงมันมามันกลัวกล้องนะ
มีครับหม้อข้าวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวปั๊บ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  มีแต่หม้อข้าวเดี๋ยว เซียนหนวดสวยบอกว่าหม้อข้าวเดี๋ยว กล้องกำลังสแกนไปนะฮะ ไหนล่ะ เอาเออ มาแล้วหน่อยหนึ่งครับผม
น้อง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 ลงสองน้องเลยเห็นในไหน
สิบคนเนี่ยผมว่าเนี่ยกำลังแปดคนนะพ่อพอดี เนาะ
สิบสองก็พอได้ครับ
สิบสองพอได้เนี่ย
ครับสิบสองได้อยู่สิบสองสิบสองสามแถวไง
กินข้าวล่ามาคนเดียวเหรอครับมันเนี่ย
มาคนเดียว
มาคนเดียวเหรอฮะ
โบนั่นเด้โบนั่นเขาไม่ลง
ทำไมคือไม่มีปลาเลยพี่น้องเลย มีมีปลาบ้อนปลาบ้อนเลย เงียบเชียบเลยเหรอปลาเนี่ย เอาละเราก็ คลิปวันนี้นะฮะเป็น แปดนาทีกว่านะครับพี่น้องครับผม บริเวณนี้ก็โอ้อากาศดีมากครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมนะฮะบริเวณ ล้อมรอบประมาณนี้ครับพี่น้อง บ้านนี้ บ้านตาเนินเนินสง่าประมาณนี้ครับผม อืม โอ้เมื่อกี้เราผ่านคอกวัวคอกควายมาด้วยเหรอ อืม อืม ไปดูวัวดูควายหน่อยไป โอ้หมาน้อยนะครับผม
วันนั้นแหละที่โทรกัน
ทำอะไรกินครับหมาเนี่ย
อ่อมค่ะได้เยอะดีใส่ผักเยอะๆ
อ่อมเนี่ย <laughs> เล่นด้วยไปแล้วกินหมา อ่อม <laughs> ดูวัวพี่น้องดูวัวดูวัว ดูวัวลูกดูควายเนี่ย ผมก็พาไปเรื่อยเลยเนาะ ขออนุญาตชมควายหน่อยนะครับควายสวย โอ้โหควาย นี่พี่น้อง เรามาจากลาบริเวณควายกันดีกว่าบายบายครับพี่น้องพบกับผมอีก ในเวลาต่อไปคลิปต่อไปครับพี่น้องบายบาย